โอเค เรามาต่อกันนะคะ นักเรียนลองมาทดลอง ในการแยกตัวประกอบของตัวอย่างที่1กันดู นะคะ x กำลังสองลบ 4x เท่ากับ0ข้อนี้ใช้วิธีการแยกตัวประกอบแบบไหนคะ ดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วมนะคะ ดึงอะไรออกมา ดึง x ออกมา เพราะว่าเรามี2ซูมนะคะ เรามีสมการอยู่2พจน์ใช่ไหมคะ พจน์เนี้ย ก็คือพจน์หน้ากับพจน์อะไรคะ พจน์หลัง พจน์หน้ากับพจน์หลัง มันมี2ตัวเราไม่สามารถแยกเป็น2วงเล็บโดยใช้สูตรผลต่างกำลังสองโดยใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะคะ เราอาจจะใช้วิธีการดึงตัวร่วม ถ้ามันมี2ตัวส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีการดึงตัวร่วม ก็คือดึงอะไรที่เป็นตัวร่วม ดึง x ที่เป็นตัวร่วมนั่นเอง เพราะฉะนั้นดึง x ออกมาไว้หน้าวงเล็บ ตัวที่อยู่ในวงเล็บก็เหลืออะไรคะ เหลือ x ลบกับ4เหลือ x ลบกับ4เพราะฉะนั้นเราก็จะมี2จำนวนคูณกันแล้วเท่ากับ0เห็นไหมคะจำนวนแรกคืออะไรจำนวนแรกคือ x ตัวเดียว จำนวนที่2คืออะไร x ลบ4นะคะจำนวนที่2ก็คือ x ลบ4เพราะฉะนั้นเราก็จะแยกเป็นดังนั้น x จะเท่ากับ0โดยใช้คุณสมบัตินี้เนาะถ้าเรามี2จำนวนคูณกันเท่ากับ0แล้วเราจะได้ว่าจำนวนหนึ่งเท่ากับ0หรือทั้ง2จำนวนเท่ากับ0ก็ได้ เพราะฉะนั้น a ก็เทียบเท่ากับ x นั่นเอง นะคะและ b ก็เทียบเท่ากับอะไรคะ x ลบ4นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น x ลบ4เท่ากับ0ออกมา โอเค เพราะฉะนั้นค่า x ตัวแรกที่เราได้ก็คือ x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ0และ อีกคำตอบหนึ่งค่า x ที่จะเกิดขึ้นก็คือ จำนวนที่ลบกับ4แล้วมีค่าเท่ากับ0ก็คือเท่าไหร่นั่นเองคะ ก็คือ4นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ได้ x 2คำตอบก็คือ x มีค่าเท่ากับ0และ x มีค่าเท่ากับ4นะคะ คราวนี้พอเราเอา เลข0เนี่ยไปลองแทนค่า เพื่อที่จะตรวจคำตอบนะคะ ว่าเลข4กับเลข0ที่พวกเราหามาได้เนี่ยมันใช่คำตอบที่ถูกต้องไหมนะคะ พวกเราก็เอาไปแทนในสมการที่เป็นโจทย์ตัวนี้ด้านบนนะคะ x กำลังสอง ลบ 4x x ของเราจำนวนแรกที่หามาได้ก็คืออะไรคะ ก็คือ0นักเรียนก็เอา0มาแทนค่าเนี่ยเห็นไหมคะ0กำลังสองลบ4คูณ0เพราะฉะนั้น0กำลังสองลบ4คูณ0ก็เท่ากับ0เพราะฉะนั้นสมการเป็นจริง0เป็นคำตอบที่ถูกต้อง นะคะ เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ0คราวนี้ถ้า x มีค่าเท่ากับ4ล่ะ ตกวงเล็บนักเรียนแก้ใส่วงเล็บตามที่คุณครูใส่เพิ่มให้ด้วยนะคะ x 4กำลังสองลบ4คูณ4 4ยกกำลังสองคือ16ลบ4คูณ4ก็เป็น16เพราะฉะนั้น16ลบ16ก็เป็น0สมการนี้ก็เป็นอะไรคะเป็นจริงดังนั้นคำตอบที่พวกเราหามาได้คือ x เท่ากับ4และสูตรนั้นก็เป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองลบ 4x เท่ากับ0นั่นเองนะคะพอจะได้นะโอเคเราไปลองดูแบบฝึกหัดกันนะคะตัวอย่างนี้ก็ใช้วิธีการแยกตัวประกอบแบบคอกหมูเนี่ยหรืออันนี้ใช้กำลังสองสมบูรณ์อันนี้ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์พอจะมองออกไหมคะหน้ากำลังสองลบ2คูณหน้าคูณหลังและบวกหลังกำลังสองเห็นไหมคะ5กำลังสองก็คือ25ตรงกับเลขที่โจทย์ให้มาดังนั้นแยกตัวประกอบโดยใช้กำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้าลบหลังแล้วทั้งหมดกำลังอะไรคะกำลังสองโอเคทีนี้ในตัวอย่างเขาเขียนแยกเป็น2วงเล็บทั้ง x ลบ5ทั้งหมดกำลังสองแปลว่ามี x ลบ5คูณกันอยู่2วงเล็บแบบนี้นะคะมี x ลบ5คูณกันอยู่2วงเล็บดังนั้นมันเหมือนกันใช่ไหมคะดังนั้นคำตอบมันก็ต้องได้คำตอบที่เหมือนกันเป็นตัวเลข2ตัวที่เหมือนกันน่ะเวลาเราได้คำตอบที่เป็นตัวเลข2ตัวที่เหมือนกันคำตอบของเราเราก็จะนับเพียงแค่ตัวเดียวนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ x เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ5ตัวเดียวไม่ต้องเขียนเลข5 2ตัวนะโอเคนะคะตัวอย่างผ่านไปตัวอย่างผ่านไปอันนี้เป็นการตรวจสอบคำตอบนักเรียนก็เอา5ไปแทนในสมการซูมใส่วงเล็บเพิ่มตรงนี้หน่อยนะคะเพราะฉะนั้นซ้ายกับขวาออกมาเท่ากันก็คือ0เท่ากับ0สมการเป็นจริงดังนั้นคำตอบเลข5ที่เราหามาได้ว่า x ของเราต้องเป็นเลข5ก็เป็นคำตอบนะคะที่ถูกต้องด้วยโอเคโอเคถ้าเกิดข้างใดข้างหนึ่งไม่เป็น0แบบตัวอย่างที่3นะคะเราก็ทำการย้ายข้างเนี่ยนักเรียนย้าย 3x ลบ4เนี่ยไปอยู่กับลบ x ยกกำลังสองซะโอเคนะคะเวลาเราแก้สมการกำลังสองเนี่ยเราจะอ้างอิงทฤษฎีบทที่บอกเราว่าอะไรคะถ้าเรามีจำนวน2จำนวนคูณกันเท่ากับ0จำนวน2จำนวนในที่นี้ครูสมมุติว่าเป็น a กับ b นะคะคูณกันแล้วเป็น0แล้วผลลัพธ์ที่ได้คือ a เท่ากับ0หรือ b เท่ากับ0ก็ได้ นะคะ หรือเป็น0ทั้งคู่เลยก็ได้นะคะคำว่าหรือ เป็นจริง3เงื่อนไขคือ a เท่ากับ0เงื่อนไขที่1 b เท่ากับ0เงื่อนไขที่2และเป็น0ทั้งคู่นะคะคำว่าหรือ เราย้ายข้าง 3x ลบ4มาอยู่ด้วยกันแล้วเพราะฉะนั้นข้างขวาที่เหลือเราก็เลยใส่เท่ากับเท่าไหร่เข้าไปคะ ใส่เท่ากับ0เข้าไป ใส่เท่ากับ0เข้าไปคราวนี้วิธีการแก้สมการกำลังสองของข้อนี้คือ เวลาเราจะแยกตัวประกอบอะค่ะส่วนใหญ่เวลาเราแยกตัวประกอบอะ จำนวนที่อยู่หน้า x ยกกำลังสองมักจะทำให้เป็น1ก่อนเสมอ นะคะคราวนี้จำนวนที่อยู่หน้า x ยกกำลังสองตอนนี้คืออะไรคะมีลบ ลบในที่นี้ก็คือหมายถึงลบ1นั่นเองเพราะฉะนั้นจำนวนที่อยู่หน้า x ยกกำลังสองตอนนี้ก็คือลบ1ถ้ามันเป็นลบ1นักเรียนต้องทำจำนวนให้อยู่ที่อยู่หน้า x อะค่ะให้เป็น1ซะก่อนโดยการคูณลบ1เข้าทั้งสองข้าง ตกวงเล็บ พิมพ์วงเล็บตกนักเรียนคูณลบ1เข้าทั้งสองข้างเติมวงเล็บเข้าไปด้วยนะคะ คูณลบ1เข้าไปทั้งสองข้าง เสร็จแล้วผลลัพธ์จากการคูณลบ1เข้าไป คูณเข้าไปหน้า x ยกกำลังสองก่อน คูณเข้าไปหน้า x ยกกำลังสองก่อนหน้า x ยกกำลังสองกลายเป็นอะไรคะเป็นบวก คูณเข้าไปหน้าลบ 3x หน้าลบ 3x ก็กลายเป็นอะไรคะเป็นบวกลบคูณลบเป็นบวกนะคะแล้วก็ เอาลบคูณเข้าไปหน้า4เพราะฉะนั้นลบคูณบวกก็ออกมาเป็นอะไรคะเป็นลบก็จะออกมาเป็นแบบนี้หน้า x ยกกำลังสองไม่ติดลบแล้ว เสร็จแล้วเราก็ทำการแยกตัวประกอบอันนี้ก็ไม่มีวงเล็บต้องมีวงเล็บนะ นักเรียนก็ทำการแยกตัวประกอบอันนี้อาศัยการแยกตัวประกอบแบบอะไรคะคอกหมู อาศัยการแยกตัวประกอบแบบคอกหมูคอกหมูคืออะไรคูณกันได้ตัวหลัง คูณกันได้4 a คูณ b เนี่ยต้องได้ลบ4หน้าที่ของนักเรียนคือหา a กับหา b มาเนาะ และ a เอามาบวกกับ b เนี่ยต้องได้3นะคะคูณกันได้ตัวหลังบวกกันได้ตัวกลางเลขอะไร2ตัว ก็คือเลข4กับเลขลบ1นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาแยกตัวประกอบเราก็เอาไปต่อกับตัว x แล้วก็ใส่วงเล็บเป็น2วงเล็บ พอเราได้วงเล็บ2วงเล็บเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำอะไรคะ x บวก4เนี่ยเทียบเท่ากับอะไรคะกับ a ถูกไหมคะ x ลบ1เทียบเท่ากับอะไรคะกับ b เราใช้ทฤษฎีบทที่บอกว่า a คูณ b เท่ากับ0แล้ว a จะมีค่าเท่ากับ0หรือ b เท่ากับ0ดังนั้นสมการของเราก็จะออกมาเป็น2อันคือ a ในที่นี้คือ x บวก4ต้องเท่ากับอะไรคะเท่ากับ0หรืออีกอันนึงคือ x ลบ1ก็เท่ากับอะไรด้วยเท่ากับ0ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คำนวณค่า x ได้ง่ายขึ้น x บวก4เท่ากับ0 x ก็คือเลขอะไรนั่นเองลบ4 x ลบ1เท่ากับ0 x ต้องเป็นเลขอะไรคะ เลข1เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราหามาได้2คำตอบก็คือลบ4กับ1นะคะ ก็มีการแทนค่าเพื่อหาคำตอบนี่เนาะ ใส่วงเล็บ คนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมใส่วงเล็บตามครูไปด้วยนะคะ ใส่วงเล็บตามครูไปด้วยนิดนึง ใส่วงเล็บตามครูไปด้วย ใส่วงเล็บตามครูไปด้วยนะคะ แก้ชีตนิดนึง แก้เอกสารประกอบการเรียน พอแทนค่าแล้วซ้ายกับขวาเท่ากัน ซ้ายกับขวาเท่ากัน ดังนั้นคำตอบที่เราหามาได้คือลบ4กับ1ก็เป็นคำตอบนั่นเอง อย่าลืมว่าต้องมีการตรวจคำตอบเสมอนะคะ ต้องมีการตรวจสอบคำตอบเสมอ โอเคนะคะ